สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ tGS เจาะลึกเรื่องราวโบราณคดีโลก และโบราณคดีไทยพอดแคสต์ที่จะพาคุณย้อนเวลาไปสำรวจเรื่องราวที่น่าทึ่งและลึกลับที่สุดในหน้าประวัติศาสตร์โลกและประวัติศาสตร์ไทยค่ะ เคยลองมองเพื่อนสี่ขาขนฟูที่อาจจะนอนอยู่บนโซฟาข้างๆ และสงสัยไหมคะว่า จริง ๆ แล้วเรารู้จักที่มาของพวกมันดีแค่ไหน เรื่องเล่าที่เราได้ยินกันมาตลอดชีวิต เกี่ยวกับการที่แมวเข้ามาเป็นสัตว์เลี้ยงคู่ใจมนุษย์ วันนี้เราจะมาคุยกันค่ะ ว่าเรื่องราวเหล่านั้นอาจจะต้องถูกโยนทิ้งไปเกือบทั้งหมด เพราะหลักฐานใหม่ล่าสุดจากการถอดรหัส DNA โบราณกำลังจะมาเขียนประวัติศาสตร์บทนี้ขึ้นใหม่ทั้งหมด และความจริงมันน่าทึ่งกว่าที่เราเคยจินตนาการไว้เยอะเลยค่ะ
ใช่เลยครับ มันเหมือนเรากำลังสืบคดีปริศนาที่ปิดไม่ลงมานับพันปี แล้วจู่ๆ เทคโนโลยีใหม่ก็ทำให้เราได้พบกับพยานที่คาดไม่ถึง พยานที่ซ่อนตัวอยู่ในกระดูกแมวโบราณ และเอ่อคำให้การของพยานปากเอกนี้กำลังจะเปลี่ยนทุกความเชื่อที่เราเคยมีมาเลยครับ
เอาละค่ะ เพื่อให้เห็นภาพว่าเรื่องนี้มันพลิกโฉมหน้าประวัติศาสตร์ขนาดไหน เรามาเริ่มกันที่ทฤษฎีดั้งเดิมก่อนดีกว่า เรื่องเล่าที่เราทุกคนคุ้นเคยกันดี
ครับ ทฤษฎีคลาสสิกที่เชื่อกันมานานหลายสิบปีเลย ที่ว่าการเลี้ยงแมวเนี่ยเริ่มต้นขึ้นเมื่อประมาณ ห้าพัน ถึง แปดพัน ปีก่อน
ในดินแดนที่เรียกว่าวงเดือนอันอุดมสมบูรณ์ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
แถบตะวันออกกลาง
ใช่ครับ ซึ่งมันเป็นเรื่องราวที่คือมันลงตัวมากๆนะครับ ลองนึกภาพตามดู มนุษย์เริ่มทำการเกษตรกรรม มีการตั้งถิ่นฐาน สร้างยุ้งฉางเพื่อเก็บธัญพืช
พอมีที่เก็บธัญพืชเยอะๆ ก็เลยดึงดูดหนูเข้ามา
ถูกต้องครับ กองธัญพืชมหาศาลนี่ก็เหมือนบุฟเฟ่ต์ชั้นเลิศสำหรับพวกหนู พอมีหนูเยอะขึ้น ก็เป็นเหมือนการส่งสัญญาณเรียกแมวป่าในแถบนั้น ให้เข้ามาหาแหล่งอาหารชั้นดี
อ๋อ เป็นภาพที่เห็นได้ชัดเลยนะคะ เหมือนกับว่าธรรมชาติสร้างสถานการณ์ที่สมบูรณ์แบบให้คนกับแมวมาเจอกัน
ครับ มนุษย์ก็ได้ประโยชน์เพราะแมวช่วยกำจัดหนู ส่วนแมวก็ได้แหล่งอาหารที่มั่นคง เป็นความสัมพันธ์แบบวินวินเลย
ซึ่งก็ยิ่งทำให้หลักฐานชิ้นสำคัญที่นักโบราณคดีค้นพบที่เกาะไซปรัสดูน่าเชื่อถือเข้าไปใหญ่นะคะ
ใช่เลยครับ ที่ไซปรัสนี่คือหลักฐานชิ้นเอกเลย มีการค้นพบหลุมศพอายุ เก้าพันห้าร้อย ปี ที่มีโครงกระดูกมนุษย์ฝังอยู่คู่กับโครงกระดูกแมวทั้งตัว
ทั้งตัวเลยเหรอคะ
ครับ สมบูรณ์เลย นี่ไม่ใช่แค่เศษกระดูก แต่เป็นการจงใจฝังร่วมกัน ซึ่งมันตีความได้อย่างเดียวว่า มนุษย์ในยุคนั้นมีความผูกพันกับแมวตัวนี้เป็นพิเศษ
อืม ไม่ใช่แค่สัตว์ที่บังเอิญเดินผ่านไปมา
ครับผม ทุกอย่างเลยดูเหมือนจะชี้ไปในทิศทางเดียวกันหมดว่า จุดเริ่มต้นความสัมพันธ์ของเรากับแมว มันเก่าแก่เกือบหมื่นปี และเริ่มพร้อมๆกับการถือกำเนิดของอารยธรรมเกษตรกรรม
ค่ะ เรื่องเล่าที่สมบูรณ์แบบ มีเหตุผล มีหลักฐานสนับสนุน ทุกอย่างดูลงตัวหมด จนกระทั่ง
จนกระทั่งเทคโนโลยีมันก้าวไปข้างหน้ามากพอ ที่จะทำให้เราต้องกลับมาตั้งคำถามกับทุกอย่างที่เราเคยเชื่อครับ
และจุดเปลี่ยนที่ว่านี้ก็คือเทคโนโลยีที่เรียกว่าบรรพชีวินพันธุศาสตร์ หรือ Paleogenomics ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ต้องอธิบายก่อนว่าในอดีตเนี่ยการวิเคราะห์ DNA โบราณมันทำได้แค่บางส่วน เหมือนการพยายามต่อจิ๊กซอว์ภาพใหญ่ โดยมีชิ้นส่วนแค่หยิบมือเดียว
อ๋อ
แต่เทคโนโลยีใหม่นี้ทำให้เราสามารถถอดรหัสพันธุกรรม หรือที่เรียกว่าจีโนมได้ทั้งหมด จากกระดูกอายุนับพันปีเลยครับ
ซึ่งความแตกต่างมันมหาศาลเลยใช่ไหมคะ การเห็นภาพทั้งหมด
มหาศาลมากครับ มันเหมือนกับการเปลี่ยนจากดูภาพถ่ายขาวดำเบลอๆที่พอจะเดาได้ว่าเป็นรูปอะไร มาเป็นการดูภาพยนตร์ สี่ เค สีสันสดใส ที่เห็นรายละเอียดทุกอย่างคมชัด
โอ้โห
คือเราไม่เพียงแต่รู้ว่ามันคือแมว แต่เราสามารถบอกได้เลยว่ามันคือแมวป่าสายพันธุ์ยุโรป หรือเป็นบรรพบุรุษโดยตรงของแมวบ้านจริง ๆ เราติดตามได้ว่ามันผสมพันธุ์กับใครมาบ้าง อพยพมาจากไหน
เหมือนเปิดหนังสือประวัติศาสตร์ที่เขียนด้วยรหัสพันธุกรรมขึ้นมาอ่านเลย
แบบนั้นเลยครับ และหนังสือเล่มนี้ก็ได้บอกเล่าเรื่องราวที่ต่างออกไปอย่างสิ้นเชิง โดยเฉพาะจากงานวิจัยชิ้นสำคัญ ที่วิเคราะห์ DNA จากกระดูกแมว แปดสิบเจ็ด ตัวทั่วยุโรปและแอฟริกาเหนือ
แล้วผลลัพธ์ที่ได้เป็นยังไงบ้างคะ
มันน่าตกตะลึงมากครับ ความจริงข้อแรกที่ถูกเปิดเผยออกมาก็คือ แมวบ้านที่เราเห็นกันทั่วยุโรป ไม่ได้เดินทางมาพร้อมกับชาวนายุคแรก เมื่อหลายพันปีก่อนอย่างที่เราเคยเข้าใจกัน
เดี๋ยวนะคะ ถ้าไม่ได้มาพร้อมชาวนายุคแรก แล้วพวกมันมาจากไหนกันล่ะคะ นี่มันพลิกหลักฐานที่ไซปรัสไปเลยนี่คะ
มันมาถึงช้ากว่าที่เราคิดไว้หลายพันปีเลยครับ ผลการวิเคราะห์จีโนมชี้ชัดว่า แมวบ้านตัวจริง หรือ Felis catus ปรากฏตัวในยุโรปครั้งแรกเมื่อประมาณ สองพัน ปีก่อนเท่านั้นเอง
สองพัน ปี
ครับ และที่น่าสนใจไปกว่านั้นคือ พวกมันไม่ได้แพร่กระจายไปกับการทำฟาร์ม แต่ไปพร้อมกับกองทัพและเส้นทางการค้าของจักรวรรดิโรมันครับ
จักรวรรดิโรมัน หมายความว่าเหล่าทหาร Legionary เดินทัพไปพร้อมกับแมวเหรอคะ เป็นภาพที่แปลกดีนะ
ไม่ใช่แค่เดินทัพครับ แต่เดินทางไปกับเรือสินค้าด้วย ลองนึกถึงกรุงโรมที่ต้องนำเข้าธัญพืชจำนวนมหาศาลจากอียิปต์และแอฟริกาเหนือ
อ่า ใช่ค่ะ เพื่อเลี้ยงดูพลเมือง
ครับ เรือทุกลำที่บรรทุกธัญพืชมาก็เหมือนสวรรค์ของหนู และทางแก้ปัญหาที่ดีที่สุด ก็คือการนำนักล่าหนูมือฉมังขึ้นเรือไปด้วย
นั่นก็คือแมว
ถูกต้องครับ จีโนมแมวบ้านที่เก่าแก่ที่สุดในยุโรปถูกพบในซากป้อมปราการของโรมันที่ประเทศออสเตรีย อายุราวๆศตวรรษที่หนึ่ง นี่คือหลักฐานที่มัดตัวเลยว่าโรมคือผู้จัดจำหน่ายแมวบ้านรายใหญ่ไปทั่วยุโรป
พอฟังแบบนี้แล้วมันก็สมเหตุสมผลมากเลยนะคะ ทหารโรมันตั้งค่ายที่ไหน สร้างเมืองที่ไหน แมวก็ไปด้วย แล้วคำถามที่ตามมาทันทีก็คือ แล้วโครงกระดูกแมวที่ไซปรัสล่ะคะ มันคือตัวอะไรกันแน่
คำตอบจาก DNA ก็คือ พวกมันคือแมวป่ายุโรปครับ
แมวป่ายุโรป
ครับ เป็นสายพันธุ์ท้องถิ่นที่อาศัยอยู่ในยุโรปมานานแล้ว หน้าตาอาจจะคล้ายกัน แต่ถ้าเปรียบเป็นครอบครัว พวกมันเป็นแค่ ญาติห่างๆ ไม่ใช่บรรพบุรุษสายตรงของแมวบ้านที่เราเลี้ยงกันทุกวันนี้เลยแม้แต่น้อย
แปลว่าแมวที่ไซปรัสเป็นแค่ญาติห่างๆ ถ้าอย่างนั้นมันก็เหมือนกับว่าประวัติศาสตร์ที่เราเรียนรู้มามันผิดทั้งหมดเลยสิคะ แล้วเราต้องย้อนกลับไปตั้งต้นที่ไหนกันแน่เพื่อหาบรรพบุรุษตัวจริงของแมวบ้าน
เราต้องย้ายทวีปเลยครับ จากการตรวจสอบ DNA ของแมวบ้านทุกตัวบนโลก ไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนก็ตามนะ พบว่าสามารถสืบย้อนกลับไปได้ถึงบรรพบุรุษเพียงสายพันธุ์เดียว
สายพันธุ์เดียว
ครับ คือแมวป่าแอฟริกาหรือ Felis lybica และจุดกำเนิดของพวกมันอยู่ที่แอฟริกาเหนือครับ ไม่ใช่ตะวันออกกลาง
โอ้โห นี่คือการเขียนประวัติศาสตร์ใหม่ของจริงเลยนะคะ ไม่ใช่แค่เวลาที่เปลี่ยนไป แต่สถานที่ต้นกำเนิดก็เปลี่ยนไปด้วย จากเอเชียมาสู่แอฟริกาเลย พอฟังแบบนี้แล้วก็นึกถึงอีกเรื่องขึ้นมาเลยค่ะ คือเราเคยเห็นภาพวาดแมวในศิลปะจีนโบราณที่มันดูเก่าแก่กว่ายุคโรมันซะอีก ถ้าแมวบ้านเพิ่งจะแพร่จากแอฟริกาเหนือเมื่อ สองพัน ปีก่อน แล้วแมวในจีนมาจากไหนกันแน่คะ
เป็นคำถามที่ดีมากครับ และนี่ก็นำเราไปสู่การค้นพบที่น่าทึ่งอีกบทหนึ่ง ซึ่งเป็นเหมือนประวัติศาสตร์คู่ขนานที่เกิดขึ้นในอีกฟากหนึ่งของโลกเลย
อย่าบอกนะคะว่าเป็นแมวคนละชนิดกัน
ถูกต้องเป๊ะเลยครับ แมวที่ปรากฏในชุมชนเกษตรกรรมของจีนโบราณเมื่อราว ห้าพันห้าร้อย ปีก่อน ไม่ใช่แมวบ้านครับ
อ้าว
แต่เป็นแมวดาวหรือ Prionailurus bengalensis ซึ่งเป็นแมวป่าสายพันธุ์ท้องถิ่นของเอเชียโดยเฉพาะเลย พวกมันจะมีลายจุดสวยงาม ไม่ใช่ลายเสือแบบแมวบ้านส่วนใหญ่
หมายความว่าในจีนก็เกิดกระบวนการคล้ายๆกัน คือมีเกษตรกรรม มีหนู แล้วก็มีแมวป่าเข้ามา แต่เป็นนักแสดงคนละตัวกันอย่างนั้นเหรอคะ
ใช่เลยครับ เป็นเวลากว่า สามพันห้าร้อย ปี ที่แมวดาวเข้ามาอาศัยอยู่ใกล้ชิดกับชุมชนมนุษย์ในจีน เพื่อล่าหนูที่มากินธัญพืช เป็นความสัมพันธ์แบบพึ่งพากัน
แต่ทำไมถึงไม่กลายเป็นแมวบ้านล่ะคะ
จุดที่แตกต่างและสำคัญที่สุดคือ พวกมันไม่เคยถูกทำให้เชื่องอย่างสมบูรณ์ เหมือนแมวบ้านครับ หลักฐานชัดเจนมาก อย่างภาพวาดแมวบนภาชนะสมัยราชวงศ์ฮั่น แสดงให้เห็นแมวที่มีลายจุดเป็นวงๆ ซึ่งเป็นลักษณะเด่นของแมวดาวอย่างต้องไม่สงสัยเลย
น่าสนใจมากค่ะ มันเหมือนการทดลองทางประวัติศาสตร์สองครั้งที่ใช้ตัวแปรคนละตัวกัน แล้วเกิดอะไรขึ้นกับความสัมพันธ์นี้คะ ทำไมทุกวันนี้เราถึงไม่มีแมวดาวมานอนบนตักเราล่ะ
ความสัมพันธ์นี้สิ้นสุดลงหลังยุคราชวงศ์ฮั่นล่มสลายครับ ซึ่งเป็นช่วงเวลาที่วุ่นวาย แต่ปัจจัยสำคัญอีกอย่างคือการเปลี่ยนแปลงวิธีการเลี้ยงสัตว์ปีกของมนุษย์
เลี้ยงสัตว์ปีก เกี่ยวอะไรกับแมวหรอคะ
เกี่ยวมากเลยครับ คือจากที่เคยปล่อยไก่ให้เดินอิสระ ก็เปลี่ยนมาเลี้ยงในเล้าในกรงมากขึ้น ทำให้แมวดาวซึ่งมีฉายาในนิทานพื้นบ้านจีนว่าเสือจับไก่ กลายเป็นศัตรูของชาวบ้านไป
อ๋อ จากเพื่อนช่วยจับหนูกลายเป็นขโมยจับไก่
ครับ พวกมันจึงค่อยๆ ถูกขับไล่และหายไปจากชุมชนมนุษย์ กลับคืนสู่ป่าในที่สุด
เหมือนเป็นโศกนาฏกรรมเล็ก ๆ เลยนะคะ แล้วแมวบ้านตัวจริงไปถึงจีนเมื่อไหร่คะ
แมวบ้านที่เราคุ้นเคยกันทุกวันนี้ เดินทางไปถึงจีนครั้งแรกเมื่อประมาณปีคศเจ็ดร้อยสามสิบ ในสมัยราชวงศ์ถังครับ คาดว่าพวกมันเดินทางไปตามเส้นทางสายไหมอันโด่งดัง พร้อมกับกองคาราวานสินค้าจากทางตะวันตก เข้ามาแทนที่บทบาทของแมวดาวที่ว่างลงไปพอดี
เอาละค่ะ หลังจากที่เราได้ข้อมูลใหม่ที่น่าตื่นเต้นจากทั้งยุโรปและเอเชียแล้ว เรามาลองปะติดปะต่อเรื่องราวทั้งหมดกันอีกครั้ง เพื่อให้เห็นภาพไทม์ไลน์ใหม่ของประวัติศาสตร์แมวบ้านที่ชัดเจนขึ้นนะคะ
ได้เลยครับ เรามาสรุปไทม์ไลน์ฉบับปรับปรุงใหม่ตามหลักฐานทางพันธุกรรมกัน อย่างแรกจุดกำเนิดต้องปักหมุดใหม่ทั้งหมดครับ ไม่ใช่ตะวันออกกลาง แต่เป็นแอฟริกาเหนือ
บรรพบุรุษคือแมวป่าแอฟริกา และช่วงเวลาก็ใกล้ปัจจุบันเข้ามามาก
ครับ ประมาณ สามพันห้าร้อย ถึง สี่พัน ปีก่อน ไม่ใช่เกือบหมื่นปี
ต่อมาคือการแพร่กระจายระลอกแรกเข้าสู่ยุโรป ซึ่งไม่ได้มากับชาวนายุคแรก แต่มากับจักรวรรดิโรมัน
ใช่ครับ เริ่มต้นจริง ๆ เมื่อประมาณ สองร้อย ปีก่อนคริสตกาลและขยายตัวอย่างรวดเร็วไปทั่วทวีป เรียกได้ว่าทุกเส้นทางมุ่งสู่กรุงโรม และทุกเส้นทางจากโรมก็มีแมวร่วมเดินทางไปด้วย
ส่วนการแพร่กระจายระลอกที่ สอง ก็คือการเดินทางไปทางตะวันออกสู่เอเชีย
ครับ ไปถึงประเทศจีนประมาณปีคศเจ็ดร้อยสามสิบ ผ่านเส้นทางสายไหม เข้าไปแทนที่แมวดาวที่เคยทำหน้าที่นั้นมาก่อน
และบทเรียนจากประเทศจีนก็สำคัญมากนะคะ มันแสดงให้เห็นว่าการสร้างความสัมพันธ์ระหว่างมนุษย์กับสัตว์ เป็นกระบวนการที่ซับซ้อนและไม่ได้สำเร็จเสมอไป
ถูกต้องครับ ความสัมพันธ์กับแมวดาวล้มเหลว อาจจะเพราะนิสัยที่ยังคงความเป็นสัตว์ป่าสูงเกินไป แต่กลับประสบความสำเร็จกับแมวบ้านที่มาจากแอฟริกา ซึ่งอาจจะถูกคัดเลือกมาแล้วว่ามีนิสัยที่เชื่องและเข้ากับคนได้ดีกว่า
แต่ถึงแม้เราจะประติดประต่อเรื่องราวได้มากขนาดนี้ มันก็ยังมีปริศนาที่สำคัญที่สุดข้อหนึ่งที่ยังไม่มีคำตอบใช่ไหมคะ
ครับ เป็นช่องโหว่ขนาดใหญ่เลย
คำถามที่ใหญ่ที่สุดที่ค้างคาใจอยู่ตอนนี้ก็คือ แล้วบทบาทของอียิปต์โบราณอยู่ตรงไหนกันแน่คะ เราเห็นภาพแมวได้รับการบูชา มีเทพีบัสเตตมีภาพวาดบนผนังสุสาน ถูกทำเป็นมัมมี่นับล้านตัว
นี่คือปริศนาที่ใหญ่ที่สุดที่ยังไม่มีคำตอบที่ชัดเจนครับ เรามีหลักฐานทางวัฒนธรรมมหาศาล แต่เรายังขาดหลักฐานทางพันธุกรรมที่ดีพอจากอียิปต์โบราณโดยตรง
อืม
อียิปต์อาจจะเป็นต้นกำเนิดที่แท้จริงของการเลี้ยงแมวในแอฟริกาเหนือ หรือเป็นเพียงศูนย์กลางสำคัญที่เร่งกระบวนการ และทำให้แมวป่าแอฟริกากลายเป็นเพื่อนคู่ใจของมนุษย์อย่างสมบูรณ์แบบ
เหมือนกับว่าเป็นโรงเรียนฝึกหัดที่เปลี่ยนนักล่าหนู ให้กลายเป็นสัตว์เลี้ยงแสนรัก แล้วค่อยส่งออกไปทั่วโลกโดยชาวโรมันอย่างนั้นหรอคะ
เป็นไปได้ครับ อาจจะเป็นที่อียิปต์นี้เอง ที่แมวถูกคัดเลือกสายพันธุ์จนมีนิสัยที่เชื่องพอที่จะกลายเป็นสัตว์เลี้ยงในบ้านได้อย่างสมบูรณ์แบบ แต่จนกว่าเราจะได้ตัวอย่าง DNA ที่ดีพอจากมัมมี่แมวในอียิปต์มาวิเคราะห์ เราก็ยังคงได้แต่คาดเดาต่อไปครับ
เหมือนที่นักชีววิทยาโจนาธานโลซอส เคยกล่าวไว้อย่างคมคายเลยนะคะว่า แมวยอมเผยความลับของมันอย่างไม่เต็มใจนัก ราวกับเป็นสฟิงซ์
ใช่เลยครับ และนั่นก็นำมาสู่คำถามสุดท้ายที่อยากจะทิ้งไว้ให้ผู้ฟังได้ลองขบคิดกัน ประวัติศาสตร์บทใหม่นี้แสดงให้เราเห็นว่า อะไรคือเส้นแบ่งบางๆ ที่ตัดสินว่าสัตว์ชนิดไหนจะได้กลายเป็นเพื่อนร่วมบ้านของเรา และชนิดไหนจะยังคงอยู่ในป่าตลอดไป กรณีของแมวดาวในจีนกับแมวป่าแอฟริกาก็คือตัวอย่างที่ชัดเจนที่สุด บางที วัฒนธรรมของมนุษย์ และพฤติกรรมเพียงเล็กน้อยของสัตว์ อาจเป็นตัวกำหนดโชคชะตาของทั้งสายพันธุ์ไปตลอดกาลเลยก็ได้ครับ
สำหรับวันนี้ เวลาของ tGS เจาะลึกเรื่องราวโบราณคดีโลก และโบราณคดีไทยหมดลงแล้วค่ะ แต่เรื่องราวความลับของอารยธรรมโบราณยังไม่หมดลงแน่นอน ถ้าไม่อยากพลาดเรื่องราวสุดตื่นเต้นแบบนี้อีก อย่าลืมกดติดตามรายการของเราในทุกช่องทางที่รับฟังนะคะ แล้วพบกันใหม่โอกาสหน้า สวัสดีค่ะ